สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับโบและทีมงาน Kumuang Properties นะคะ วันนี้โบพาทุกท่านมาอยู่กันที่อำเภอเมืองค่ะ ซึ่งบ้านที่โบพาทุกท่านมารับชมกันในวันนี้นะคะ เขาเป็นบ้านออกแบบมาในสไตล์รีสอร์ทเลยค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ ด้านหน้านะคะก็จะเห็นถึงความเป็นสไตล์โมเดิร์นค่ะคุณผู้ชม และก็ยังมีใต้ถุนบ้านด้วยนะคะ ที่ได้รับลมอย่างดีเลยค่ะ บ้านหลังนี้ค่ะอยู่ในเขตตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ จากสนามบินนะคะ ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ แปด นาที สามจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้น ใกล้กับเซ็นทรัลแอร์พอร์ตพลาซ่าค่ะ ใกล้กับบิ๊กซีแม่เหียะนะคะ แล้วก็โลตัสป่าแดดค่ะคุณผู้ชม ส่วนบ้านหลังนี้นะคะ เข้ามาพร้อมกับเนื้อที่ดิน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอยตัวบ้านค่ะ สามร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ฟังก์ชันของบ้านค่ะ มีทั้งหมด สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำด้วยกันนะคะ ส่วนรายละเอียดและตัวบ้านนะคะ จะสวยงามแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวตามโบมารับชมกันได้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมค่ะ โบขอฝากทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดเชียงใหม่ ส่งตรงจากช่องเราค่ะ แต่ตอนนี้โบก็อยู่ทางด้านหน้าบ้านนะคะ คุณผู้ชมถนนนะคะ ทางเข้าบ้านเนี่ยก็กว้างถึง แปด เมตร รถสวนกันได้สบายเลยค่ะ บ้านนะคะตั้งอยู่ในจัดสรรนอกโครงการนะคะ ไม่ได้อยู่ในโครงการก็ไม่ต้องเสียค่าส่วนกลางเลย ส่วนตัวบ้านนะคะเขาจะหันหน้าไปทางทิศเหนือค่ะ คุณผู้ชมก็จะได้รับลมอย่างดีเลยค่ะ ช่วงที่ว่าหน้าหนาวเนี่ยนะคะ เพราะว่าบ้านเนี่ยก็คือจะเป็นใต้ถุนโปร่งนะคะ เวลาหน้าหนาวนะคะ ลมแบบเย็นสบายมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชม ส่วนของประตูนะคะก็จะเป็นรั้วประตูรีโมทอัตโนมัติค่ะ แล้วก็จะมีช่องทางเดินนะคะ อยู่ตรงด้านนี้ค่ะ อันนี้ก็ไว้ service เผื่อมีกงมีแก๊ปมานะคะ ก็สามารถที่จะเปิดประตูรับของได้เลยค่ะ คุณผู้ชมนะคะ เดินเข้ามาแล้วค่ะ พื้นที่นะคะ โซนของโรงจอดรถนะคะ ก็จะทำจากวัสดุพื้นแบบเป็นกระเบื้องนะคะ ออกแนวแบบสไตล์ทรายล้างค่ะ คุณผู้ชม ส่วนด้านหลังโบตรงนี้ก็จะเป็น courtyard ขนาดเล็กนะคะ ซึ่งเป็นสวนน่ารักมากๆเลยดูแลรักษาง่ายค่ะ คุณผู้ชมส่วนของโรงจอดรถค่ะ สามารถจอดรถในร่มนะคะ ได้ถึง สี่ คันเลยค่ะนะคะ ข้างในนะคะจอดสามารถลึกๆนะคะ แล้วก็ข้างนอกยังได้อีกนะคะ อีก สอง คันค่ะ แล้วก็บ้านของเรานะคะ ออกแบบมารองรับนะคะ สไตล์ยุคใหม่เลยสำหรับท่านไหนนะคะ ที่มีรถยนต์ไฟฟ้านะคะ ตรงนี้นะคะ ก็มีที่ชาร์จสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าเลยค่ะ คุณผู้ชมนะคะ รองรับไว้ให้เรียบร้อยพร้อมเลยค่ะเดี๋ยวโบพาทุกท่านนะคะ มารับชมในส่วนของสวนกันก่อนนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ด้านข้างบ้านนะคะ บ้านค่ะก็จะออกแบบมาสไตล์แบบเป็นโถงยกสูงนะคะ ถัดมายังด้านนี้ค่ะก็จะเป็นพื้นที่นะคะในโซนของสระว่ายน้ำนะคะสระว่ายน้ำค่ะจะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือค่ะคุณผู้ชม ขนาดความกว้างอยู่ที่ สี่จุดห้า เมตรค่ะ ยาวอยู่ที่ แปด เมตรนะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็คือดูแลรักษาง่าย แล้วก็มีการกรองนะคะแบบอัตโนมัติเลยค่ะ อย่างตอนนี้เวลาที่โบถ่ายเนี่ยก็ประมาณช่วงเช้าประมาณ สิบโมงคือลมเย็นมากๆเลยค่ะ ท่านไหนเนี่ยที่เหมือนมีบ้านอยู่ในเมืองนะคะ แต่เรายังได้ออกแนวสไตล์รีสอร์ทเพราะว่ามีพื้นที่ที่ใช้งานได้แบบประจำได้จริงเลยนะคะ มีใต้ถุนนะคะ ที่เราสามารถที่จะนั่งทำงานนั่งรับประทานอาหารนะคะ ได้รับลมอย่างดีเลยค่ะคุณผู้ชม ตามแนวรั้วกำแพงนะคะ ก็จะปลูกนะคะ ต้นไม้ด้วยต้นไม้ไทรเกาหลีค่ะ ตรงนี้ก็จะมีต้นไม้ปกคลุมให้ร่มรื่นนะคะ มุมนี้นะคะของบ้านสวยมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นนิดนึงนะคะ เป็นสไตล์โมเดิร์นแล้วก็การตกแต่งข้างนอกเนี่ยก็จะมีกระจกบานใหญ่นะคะ คุณผู้ชม มายังด้านนี้กันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสวน courtyard ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะดูแลรักษาง่ายนะคะ สวนของเขาเนี่ยก็จะเป็นต้นไม้นะคะ ที่ไม่ต้องรดน้ำอยู่บ่อยๆค่ะ จะมีสวนหินนะคะ ออกแนวสไตล์เซนนะคะ คุณผู้ชม ถัดมาค่ะก็จะเป็นพื้นที่นะคะสำหรับนั่งเล่นนะคะ ไว้รับประทานกาแฟค่ะตรงนี้นะคะ เวลาเห็นแบบเหมือนลูกๆนะคะ เด็กๆเนี่ยเล่นน้ำนะคะ คนผู้ใหญ่ก็สามารถที่จะนั่งทำงานหรือทำปิกนิกนะคะ อยู่ตรงนี้ได้เลย ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะมี step ขึ้นมา พื้นของอ่าลานข้างล่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นไม้มะค่านะคะคุณผู้ชม พื้นที่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหาร outdoor ค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ รวมเฟอร์นิเจอร์ให้ครบหมดทุกอย่างเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็เป็นบ้านที่อยู่ในอำเภอเมืองนะคะ <laughs> คือการเดินทางสะดวกสบายมาก ด้านบนก็ติดตั้งโคมไฟสไตล์โมเดิร์นไว้ให้ ส่วนมุมด้านนู้นค่ะ ก็จะมีตัวของเก้าอี้บาร์นะคะ สามารถที่จะเอาไว้นั่งทำงานตรงนี้ หรือรับประทานอาหารรับประทานเครื่องดื่มได้ มีหลายมุมมากๆเลยค่ะ ที่ใช้งานได้จริงค่ะคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็ตรงผนังตรงนี้นะคะ ก็ยังมีทีวีค่ะ ติดตั้งไว้ให้นะคะ คือของใช้นะคะ เครื่องเฟอร์นิเจอร์ครบหมดทุกอย่างเลย ถัดมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในโซนของตัวห้องน้ำแขกนะคะ ห้องน้ำแขกเนี่ยก็มีพื้นที่รองรับไว้นะคะ ค่อนข้างที่จะอำนวยความสะดวกได้ดีเลย มีโซนอาบน้ำด้วยค่ะคุณผู้ชม มีอ่างล้างมือเป็นของแบรนด์อเมริกันค่ะ แล้วก็โถสุขภัณฑ์เป็นของแบรนด์อเมริกันสแตนดาร์ดนะคะ ตรงนี้ก็ยังแบ่งแยกโซนแห้งโซนเปียกนะคะ มีตัวของกระจก temper กั้นไว้ให้ค่ะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้เรียบร้อยเลย เชื่อมจากโซนห้องน้ำมาแล้วนะคะ เดินตรงมายังด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนของห้องครัวค่ะ ซึ่งห้องครัวนะคะก็ออกแบบมาอย่างดีเลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นประตูนะคะบานสไลด์ค่ะคุณผู้ชม ในโซนของห้องครัวตรงนี้ก็จะมีตัวกระจกบานสไลด์นะคะกั้นไว้ให้เพื่อได้รับลมนะคะ ระบายอากาศได้ด้วย แล้วก็มีตัวของตู้เย็นนะคะสองประตูเนี่ยมีให้เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็โซนด้านนี้ก็เป็นโซนแบบว่าเอาไว้รับประทานอาหารเล็กๆน้อยๆนะคะไมโครเวฟมีให้ครบพร้อมแล้วก็ shelf วางของค่ะ ส่วนมุมด้านนี้ค่ะก็จะเป็นมุมของทำกับข้าว ตัวของเคาน์เตอร์ครัวก็จะเป็นทรงรูป L shape เลยค่ะ มาพร้อมกับตัวเตาแก๊สนะคะสามหัว ด้านบนก็ติด hood ดูดควันไว้ให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ built-in นะคะ แล้วก็มีที่เก็บของไว้อย่างดีเลย ตรงซิงค์ล้างจานนะคะ ก็มีให้ถึงหนึ่งหลุม ตัวของห้องครัวก็มีพื้นที่กว้างขวางเลยค่ะ ซึ่งตัวของห้องครัวนะคะ ก็สามารถเชื่อมกับโรงจอดรถเวลาเราไปซื้อของจ่ายตลาดเนี่ย เราสามารถยิงตรงมายังห้องครัวได้เลยนะคะ เชื่อมจากโซนห้องครัวแล้วนะคะ เดินออกมาค่ะ ตรงด้านหลังโบเนี่ยก็ยังมีพื้นที่ที่จะลงจอดรถเนี่ยนะคะ เราสามารถยิงตรงมาทางด้านนี้ได้ แล้วก็ตรงประตูด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางขึ้นชั้นสองนะคะ ถัดมาค่ะ เดินตรงมายังด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมด้านข้างบ้าน ซึ่งก็จะเป็นมุมของโซนซักล้างนะคะ ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมก็มีตัวของเครื่องซักผ้าไว้ให้ค่ะ ถังเก็บน้ำปั๊มน้ำมีให้ครบพร้อมเลยค่ะ พื้นที่ด้านข้างบ้านนะคะ ก็มีพื้นที่กว้างขวางเลย อันนี้จะเป็นในส่วนของโซน service นะคะ เป็น laundry ค่ะ นี่ก็จะมีตัวของแผ่นหินนะคะ เป็นทางเดินค่ะคุณผู้ชมนะคะ สามารถที่จะเดินไปยังด้านหลังบ้านได้อย่างสบายเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรากลับมายังตัวด้านนี้กัน ซึ่งถัดมานะคะก็จะเป็นห้องนอนนะคะที่อยู่ชั้นล่างค่ะ เผื่อคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุ หรือว่าทำเป็นของมุมออฟฟิศข้างล่างก็ยังได้ค่ะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นโซนของห้องนอนชั้นล่างนะคะ ห้องนอนนี้นะคะก็มีพื้นที่ใช้สอยที่ลงตัวเลยค่ะคุณผู้ชมเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะพบกับโซนของเตียงนอน ซึ่งเตียงนอนตรงนี้ก็เป็นไซส์ห้าฟุตนะคะคุณผู้ชม ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นโซนตู้เสื้อผ้านะคะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะ built-in เพิ่มเติมได้ค่ะ นี่ก็มีกระจกช่องแสงทำเป็นของห้องนอนคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ หรือเป็นโฮมออฟฟิศก็ได้ แล้วก็มีห้องน้ำส่วนตัวที่อยู่ด้านนี้นะคะ ค่ะ ห้องน้ำก็มีพื้นที่นะคะ แบบว่าขนาดโอเค ขนาดเล็กนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่แออัดค่ะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้ครบพร้อมพร้อมกับ shower rain ค่ะ ตรงทางขึ้นบันไดนะคะ เขาก็จะปูด้วยแบบคอนกรีตนะคะ เสริมเหล็ก แล้วก็ตรงพื้นผิวตรงนี้ก็จะเป็นไม้มะค่านะคะ คุณผู้ชม ตรงนี้ก็จะมีโซนนะคะ ชานพักบันไดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าไปยังชั้นสอง คือบ้านหลังนี้ออกมามาเป็นสไตล์ unique มากๆเลย โบชอบมากเลยก็คือเขา โดยโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับจะไม่ใช่ครอบครัวขนาดใหญ่นะคะ ข้างบนเนี่ยฟังก์ชันของบ้านเขาเนี่ยจะมีทั้งหมด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำด้วยกัน แต่บ้านหลังนี้นะคะ พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็คือโอโถงโปร่งโล่งสบายมากๆเลยค่ะ พื้นนะคะจนถึงฝ้าเพดานเนี่ยอย่างตรงนี้นะคะ สูงประมาณ สาม เมตรเลยค่ะคุณผู้ชม โซนด้านนี้นะคะก็จะเป็นโซนพื้นที่ของแผนที่ครัวค่ะ ด้านบนนะคะก็ยังมีครัวไว้ให้อีกออกมาแบบเหมือนสไตล์เหมือนใช้งานได้จริงนะคะคุณผู้ชม ตรงของแผนที่ครัวเนี่ยตรงนี้นะคะก็เป็นโซนตระเตรียมอาหารนะคะ บนนี้ก็จะเป็น top หินแกรนิตสีดำมีเก้าอี้บาร์รองรับไว้ให้ค่ะ แล้วก็ซิงค์ล้างจานนะคะ มีให้ครบเลย ด้านหลังโบก็จะเป็นตัวแผนที่ครัวนะคะ เอาไว้ทำแบบ เหมือนสมูทตี้กาแฟอะไรอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ก็ built-in ไว้ให้เรียบร้อย แล้วก็มีโซนของตู้เย็นไว้ให้เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม ส่วนด้านนี้นะคะพามาอยู่ด้านนี้ก็จะเป็นโซนของมุมนั่งเล่นนะคะ มีมุมโซฟานะคะ มีไว้ให้ แล้วก็ด้านหลังโบตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่เชื่อมต่อจากด้านล่างนะคะ อันนี้อาจจะไว้เป็นแบบ service หรือบางทีเนี่ยเราสามารถที่จะ ไม่ต้องขึ้นทางด้านนั้นนะคะ ถ้าเราทำอะไรธุระอยู่ตรงนี้ อันนี้จะเชื่อมจากโซนซักล้างนะคะ เราก็สามารถขึ้นบันไดมายังชั้นสองตรงนี้ได้เลย ก็ถือว่าสะดวกสบาย แล้วก็ออกแบบมาได้เก๋มากๆเลยนะคะคุณผู้ชม ถัดมาค่ะโซนนี้นะคะก็เป็นโซนพักผ่อนนะคะ ก็ยังมีตัวของโซฟาหนังนะคะ คุณภาพเลยนะคะ ตรงนี้เราก็แถมให้ด้วยนะคะ มุมนี้โบยังมองว่าเอาไว้เผื่อแบบท่านไหนที่ทำธุรกิจออนไลน์นะคะ ก็จะเป็นมุมแบบว่าถ่ายรูปได้ด้วยนะคะคุณผู้ชม ส่วนของพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโซนที่น่าใช้งานมากๆเลย คือจากพื้นจนถึงเพดานนะคะ สูงประมาณ ห้า เมตรเลย ก็ยังมีตรงโต๊ะรับประทานอาหารที่อยู่ชั้นบน หรืออาจจะทำเป็นเหมือนโซนทำงานก็ได้ค่ะคุณผู้ชม บ้านหลังนี้นะคะ มีกระจกช่องแสงนะคะ เข้ามายังตัวบ้านได้ดีเลยนะคะ เราไม่ต้องเปิดไฟเราก็ได้รับช่องช่องแสงธรรมชาตินะคะ เข้ามา แล้วก็ด้านหลังโบตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบานกระจกสไลด์ขนาดใหญ่นะคะ ที่เราสามารถเห็นวิวนะคะ ตรงสระว่ายน้ำได้ แล้วก็ด้านบนเนี่ยเราก็ติดตั้งมุ้งลวดไว้ให้เรียบร้อยนะคะ บานกระจก เป็นบานสไลด์มีระเบียงด้วยค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ เราก็ออกมารับลมนะคะ รับบรรยากาศนะคะ เห็นด้านล่างนะคะ ตรงระเบียงนี้สามารถเดินวนนะคะ มายังด้านนี้ได้เลยค่ะ ก็คือว่าสามารถที่จะ ได้ได้เห็นได้รอบด้านเลยนะคะ มีเป็นเป็นตัวของระเบียงเป็นรูป L shape เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวกลับไปยังด้านโซนของ living area กันนะคะ ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ ตัวของ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่สำหรับออกกำลังกาย เผื่อคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่แบบว่าเหมือนเราก็สามารถมียิมเล็กๆนะคะ ที่อยู่ในบ้านได้ ตรงนี้เราก็แถมให้ด้วยนะคะ ตัวของเซ็ตเครื่องออกกำลังกายตรงนี้นะคะ ถัดมาค่ะ ก็เป็นมุมของอาโซนมุมโปรดนะคะ มุมพักผ่อนอาจจะเป็นมุมดูทีวีนะคะ relax ค่ะ ก็จะเป็นเซตโซฟานะคะ เป็นรูป L shape เลยค่ะ แล้วก็สามารถรองรับได้ถึง ห้า ท่านเลยนะคะ ด้านนี้นะคะก็มีทีวีจอแบนขนาดใหญ่ค่ะ เป็นของแบรนด์ Samsung นะคะ แปดสิบห้า นิ้วนะคะ แถมไว้ให้ด้วยแล้วก็ built-in นะคะ ไว้ให้ครบพร้อม อาจจะแจ้งตรงนี้นิดนึง ตรงนี้อาจจะไม่ได้แถมนะคะ ซึ่งเป็นของที่เจ้าของเนี่ยท่านชื่นชอบนะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะก็จะเป็นโซนของห้องเก็บของค่ะคุณผู้ชม ซึ่งห้องเก็บของนะคะก็จะมีตัวของนี่ไว้ที่เก็บของได้เยอะเลยค่ะคุณผู้ชม มีห้องเก็บของแยกสัดส่วนดีนะคะ โอเคค่ะ ถัดมาค่ะเป็นโซนของห้องนอนค่ะ ซึ่งห้องนอนตรงนี้จะเป็นโซนห้องนอน master นะคะคุณผู้ชม ตรงนี้ก็เป็นของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ตรงโซนห้องนอน master นะคะ เข้ามาแล้วค่ะก็จะพบกับตัวของเซตโซฟาเอาไว้รองรับนะคะ มุมพักผ่อนก่อนค่ะคุณผู้ชม ส่วนของด้านนี้นะคะก็จะเป็นมุม built-in นะคะเอาไว้วางทีวีค่ะ แล้วก็เซตเตียงนอนจะอยู่ทางด้านนี้นะคะ เตียงนอนเนี่ยก็เป็นเตียงนอนไซส์หกฟุตขนาดใหญ่เลยค่ะ ด้านหัวเตียงนะคะ ก็ built-in นะคะไว้อย่างดีเลย บ้านหลังนี้คือออกแบบดีไซน์มาสไตล์ให้มันดูแบบเรียบหรู แล้วก็ดูแบบเป็นออกมินิมอลนะคะ เรียบสบายตาค่ะ ด้านบนก็ติดตั้งโคมไฟไว้ให้เรียบร้อย ส่วนของนี่ก็มีเครื่องปรับอากาศไว้ให้นะคะ ด้านนี้ค่ะก็จะเป็นโซนของ walk-in closet ค่ะ ซึ่งตัวของโซนห้องแต่งตัวนะคะ ก็จะมีตัวของบานประตูนะคะ แบ่งกั้นแยกเป็นสัดเป็นส่วนเลย ถัดมาค่ะก็จะเป็นตัวของไอแลนด์เอาไว้เก็บข้าวเก็บของนะคะ วางของค่ะ ตรงนี้ก็จะมีแบบให้เป็นระเบียบเลย แล้วก็มีตัวของโต๊ะเครื่องแป้งไว้ให้อยู่ทางด้านนี้นะคะ แล้วมุมด้านนี้ก็จะเป็นมุมของโซนห้องน้ำนะคะ ซึ่งห้องน้ำเนี่ยมีพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางเลยค่ะคุณผู้ชม เราเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเป็นโซนของอ่างล้างมือ อ่างล้างมือก็เป็นของแบรนด์ American Standard ค่ะ แล้วก็โซน shower box เนี่ยก็มีกั้นกระจกไว้ให้นะคะ มีทั้ง rain shower hand shower ไว้ให้ครบพร้อม ก็คือมีพื้นที่กว้างขวางเลยค่ะนะคะ ส่วนของโถสุขภัณฑ์ค่ะจะอยู่ทางด้านนี้ โถสุขภัณฑ์ก็เป็นของแบรนด์ American Standard นะคะ เดินออกจากโซนห้อง master แล้วนะคะ มายังด้านนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนที่อยู่ชั้นสองนะคะ ซึ่งห้องนอนชั้นบนนะคะ คุณผู้ชมเขาก็จะมีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยสำหรับห้องนี้นะคะ ก็เผื่อรองรับที่เป็นเหมือนลูกๆที่อาจจะอยู่ด้วยกันนะคะ ก็จะมีเตียงสามฟุตนะคะ รองรับไว้ให้ค่ะเป็นสอง สองเตียงเลยนะคะ ส่วนมุมด้านนี้ก็จะเป็นโซนของโต๊ะทำการบ้านนะคะ หรือเอาไว้รองรับแขกก็ได้ค่ะ ก็จะมีมุมโต๊ะทำงานโต๊ะทำการบ้าน built-in ไว้ให้ แล้วก็มุมด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนของตู้เสื้อผ้า built-in ค่ะ ส่วนของห้องน้ำของเขาก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ นี่เลย เข้ามาแล้วนะคะ โซนของห้องน้ำก็มีพื้นที่อย่างดีเลยค่ะ มาพร้อมกับตัวของอ่างล้างมือนะคะ กับโถสุขภัณฑ์เป็นของแบรนด์ American Standard ตรงนี้ แล้วก็มีโซนกั้นนะคะ อาบน้ำไว้ให้ค่ะ แล้วก็ติดตั้งทั้งเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็เป็น shower rain ไว้ให้เรียบร้อยค่ะ และเราก็รับชมบ้านกันจนครบจบหมดแล้วนะคะสำหรับท่านไหนค่ะที่อยากจะนัดชมนะคะ ก็โทรหาโบโดยตรงได้เลยนะคะ โบทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วก็ add ไลน์มาคุยกับเราก็ได้ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ โบขอทวนให้คุณผู้ชมอีกครั้งนะคะ เขาอยู่ในเขตตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ คุณผู้ชมจากสนามบินค่ะ แปด นาที สามจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ใกล้กับแหล่งการค้าห้างสรรพสินค้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะอย่างถ้าจะไปเซ็นทรัลแอร์พอร์ตก็ประมาณแค่ ห้า นาทีเท่านั้นเองนะคะสำหรับตัวของพื้นที่ดินค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สามร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ฟังก์ชันบ้านมีทั้งหมด สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำด้วยกันนะคะ สามารถจอดรถได้ สี่ คันค่ะ มาพร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัว แล้วก็มีสวนหินนะคะ ให้ความร่มรื่นเลยค่ะสำหรับท่านไหนค่ะกำลังมองหาอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดเชียงใหม่เพิ่มเติมนะคะ ก็ติดตามจากเว็บไซต์เราได้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท Kumuang Properties ดอท คอม สำหรับวันนี้โบและทีมงานนะคะ ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ